กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวอยู่กับที่ ถ้าคุณครูเคาะหนึ่งครั้ง ให้เด็กๆกระโดดอยู่กับที่หนึ่งครั้ง ถ้าครูเคาะสองครั้ง ให้เด็กๆกระโดดอยู่กับที่สองครั้ง ถ้าคุณครูเคาะสามครั้ง ให้เด็กๆกระโดดอยู่กับที่สามครั้ง ได้ไหมคะ อ้าว ทบทวนก่อนเคาะหนึ่งครั้งกระโดดอยู่กับที่หนึ่งครั้งเคาะสองครั้งกระโดดอยู่กับที่สองครั้งเคาะสามครั้งกระโดดอยู่กับที่สามครั้ง Are you ready? Now, let's go.
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
อ่าอีกรอบหนึ่งกระโดดอยู่กับที่นะคะ กระโดดอยู่กับที่ Are you ready?
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
อ่าอีกรอบหนึ่งพร้อมไหมพร้อม
หนึ่งหนึ่งสอง
เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองค่ะ อ้าวต่อไปเคาะแบบนี้ช้าหรือเร็วคะ ถ้าแบบนี้นะคะ ยังยังยังเคาะแบบนี้ค่ะหยุดทันทีเคาะสองครั้งหยุดทันทีเอาไหมอ่าจับมือเป็นวงกลมใหม่ อ่าวงกลม Are you ready? อ่าฟังก่อนต่อไปเป็นเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ถ้าคุณครูเคาะช้า ให้เด็กๆไปยังไงคะ อ่าเดินช้าๆถ้าคุณครูเคาะเร็วๆให้เด็กๆอ่าถ้าเคาะสองครั้งล่ะหยุดทันที Are you ready? อ้าวไป อ่าทีนี้ยืนขึ้นต่อไปจะเป็นนะคะการแสดงท่าทางประกอบเพลงนะคะ อย่างอิสระอ้าวร้องเพลงพร้อมกันแล้วก็แสดงท่าทางประกอบพร้อมกันอ้าวโรงเรียนของเรา คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ทุกคนรัก
ไปโรงเรียน
และเดินนะครับ อยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ทุกคนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ทุกคน เราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
เด็กๆก็ไปโรงเรียน
เราทุกคนชอบ
ไปโรงเรียน
ชอบไปชอบไปโรงเรียนอ่าเก่งมากเลยอ่าทุกคนนั่งลงค่ะ อ่า นั่งลง นั่งลงแล้วหายเหนื่อยหรือยังนวดนวดนวด อ่า โอเค ครูจะมาสอนกิจกรรมหนึ่งประสบการณ์นะคะหน่วยชุมชนของเราใครอยากเรียนบ้างยกมือ อ่านะคะเอามือลงนะคะอ่าก่อนที่จะไปเรียนเรามาท่องท่องคำคล้องจองก่อนนะคะอ่า คุณครูมีมา อันนี้เขาเรียกอะไรคะ เศษภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย อ้าวนะคะเด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ชุมชนของเรา เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินทาง โรงพยาบาล และวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย อ่าอีกรอบหนึ่งปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่าพร้อมกันนะคะ อ่าคำคล้องจอง ชุมชนของเรา เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาล และวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย อ่าเก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะ อ้าวเรามาดูคำคล้องจองพูดถึงเรื่องสถานที่ใช่ไหมคะอ่ามีที่ไหนบ้าง มีที่ไหนบ้างคะที่เราอ่านคำคล้องจอง มีที่ไหนบ้างคะ อ่าโรงพยาบาลอะไรอี เอ่ย
ว้า
วัดอะไรคะ
ห้า
ห้องภาษาอังกฤษมีไหมคะมีไหมคะน้องตองไหมลูกมีไหม ไม่มีมีที่ไหนอีกโรงเรียน
โรงเรียน
ที่ไหนอีกคะที่เราไปซื้อของที่ไหนอีก
ที่ไหน
ตลาดเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองค่ะ อ่ะทีนี้คุณครูนะคะมีบัตรคำนะคะบัตรภาพนะคะมาให้เด็กๆดูนะคะว่าเป็นสถานที่อะไรบ้างนะคะอ่า อันนี้คือ
บ้า
บ้านไหนใครอยู่ที่บ้านยกมือขึ้น ว้าวนะคะ
เห็นเห็นเห็นพี่นายใช้บ้านด้วย
อ่า ต่อไป
มันมีที่ขับรถไฟโรงเรี
อันนี้คือโรงเรียน
ยน
นะคะโรงเรียนไว้สำหรับอะไรคะ
ไม่เรียน
อ่าไว้สำหรับให้เด็กๆมาโรงเรียนแล้วก็มาเรียนหนังสือใช่ไหมคะ
เราเราหนังสือไม่เป็นหรอก
อ่า ต่อไป
ว้า
วัดใครเคยไปวัดบ้างยกมือ โอ้อ่านั่งลงนั่งลงเอาผักเข้า
แล้วที่ไปวัดที่มันที่ได้ซื้อของ เราหนูไปวัดหนูได้ซื้อของเลย
อ่ะ วัด วัดทำอะไรคะสถานที่ที่วัดเนี่ย
ว่าจะไปสวดมนต์
อ่าวัดเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์แล้วก็ไว้สวดมนต์ใช่ไหมคะไว้ให้พวกเราไปทำบุญใช่ไหมคะ
มา ค่ะ
อ่าต่อไป
โรงพยาบา
อ่าไหนใครรู้จักโรงพยาบาลยกมือขึ้น
ล ดู
อ่าโรงพยาบาลไว้ทำอะไรคะ
ไปไปบอกเขาไป
ไว้
รักษา
ไว้รักษาคนป่วยและให้คนป่วยไปรักษาใช่ไหมคะและใครใครอยู่ที่นี่บ้าง
โรง
ใครอยู่ที่โรงพยาบาลบ้างคะ
พยาบาล คุณหมอ
คุณหมอและใครอีก
พยาบา
พยาบาลว้าวเก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองอ่ะนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยัง
ล ตรงยังคะตรงแล้วค่ะ
อ่าดีดีดีอะไรเอ่ย ตลาดใครเคยไปตลาด อ่าตลาดเราไว้ไปทำอะไรตลาดมีไว้ทำอะไรคะอ่าไว้ไปซื้อของนะคะไปซื้อเนื้อหมูซื้อผักอ่าทีนี้ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่าคุณครูมีอะไรมาให้ดู จะให้ทุกคนมาจับ นะคะว่า ใครจะได้ขับรถเดินทางจาก จุดไหนไปจุดไหนดีไหมคะ
ดี
อ่า จะเรียกมา อ่า สองคนนั้นถอยหลังไปนิดนึงค่ะเดี๋ยวเพื่อนจะมานั่งตรงนี้เพื่อนจะมาขับรถให้พวกเราดูทุกคนจะได้ขับรถนะคะวันนี้แล้วก็มาจับ นะคะ
รถ
อ่า
รถมันมีน้อยอ่ะ
ใครเรียบร้อยใครไม่คุยคนนั้นจะได้มา คนแรก ใครคุยจะไม่ได้เล่นเลย โอเคไหมคะ
โอเค
อ่า นั่งนิ่งๆค่ะ อ่ะนายมาค่ะนายนั่งตรงนู้นลูก
น้ำหัวเลย
อ่านายจับบัตรค่ะ อ่า อ่าจากบ้านไปโรงเรียน
ทำไม
อ่า เพื่อนๆว่านายขับถูกไหมคะจากบ้านไปโรงเรียนอ่า ดูนะคะโรงเรียนนะคะ เป็นที่สำหรับทำอะไรคะ
ตอนไปเรียน
เอาไว้เรียนมีใครอยู่ที่โรงเรียนบ้างมีใครอยู่ในโรงเรียนบ้าง ใครอยู่ที่โรงเรียนบ้างไหนบอก
คุณครู
คุณครูใครอีกคะ
นักเรียน
นักเรียนเก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้นายอ่านายกลับมาที่เดิม อ่าใครอยู่ที่เดิมคนนั้นจะได้มาคนต่อไป อ่า ต่อไป เมษาค่ะอ่าเมษามาจับค่ะ อ่าเมษาจะได้เดินทางจากไหนเอ่ย จากสถานีตำรวจไปตลาดค่ะอ่าเลือกรถเลยค่ะจะขับรถคันไหน จากสถานีตำรวจอ่า
ไม่เอาที่เลย
สถานีตำรวจอยู่ตรงไหนคะ
นี่ก่อสร้างก็ดี ไปเลยไปอันนี้ก่อนไว้เสียอาจารย์
อ่าอ่ะหนูขับไปค่ะจากสถานีตำรวจไปตลาด
ขอตัวยาตัวนี่อะไร เขาได้ตั้งใจถึงเลย
อ่า ใกล้ไหมคะสถานี
ไป
สถานีตำรวจใกล้กับตลาดอ่าปรบมือก่อนอ่าเมษาขา เมษาขาตลาด ไว้ทำอะไรลูกตลาด
เอาไว้ซื้อของ
ไว้ซื้อกับข้าวใครอยู่ที่ตลาดบ้างเอ่ย
หนู
ใครอยู่ที่ตลาดบ้าง
หนูอยู่ที่ตลาดไปชาวา
หนูไปหนูอยู่ที่ตลาดด้วยแล้วก็มีใครอีกนะที่เป็นคนขายของให้เรา
แม่ค้า
แม่ค้าใช่ไหมคะแม่ค้าเก่งมากเลยอ้าวใครกลับที่เดิมจะได้เป็นคนต่อไป แถมแถม ใบเตย
เฮ้ย เอ๊ะตกใจ
จากสถานีตำรวจไปโรงพยาบาลค่ะอ้าวเลือกรถเลยค่ะ
ไปไป อีกแล้วเหมือนกันเลยนี่ไงลงมา
อ่าถึงหรือยังถึงหรือยัง
ถึงแล้
ถึงแล้วอ่
ว
โรงพยาบาล ไว้ทำอะไรคะเป็นสถาน
เอาไว้รักษาคนไข้
อ่าไว้รักษาคนไข้ใครอยู่ที่โรงพยาบาลบ้างคะ
คุณหมอ
คุณหมอใครอีก
นางพยาบา
คนไข้
ล
นางพยาบาลใช่ไหมคะเก่งมากเลยอ่า
อย่าดูอย่าดู
คนต่อไปค่ะ
อย่าดูด้วย
ถอยหลังถอยหลังนิดนึงคนต่อไปคนต่อไป อ่า อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเอาอ่าเป็นยังไงคะกิจกรรมเด็กๆสนุกไหม อ่าถ้าสนุกแล้วเรามาสนุกนะคะมาสนุกร่วมกันนะคะอ่าวันนี้เราเรียนเรื่อง ชุมชนของเราเกี่ยวกับสถานที่สำคัญใช่ไหมคะอ่าไหนเด็กๆลองบอกคุณครูหน่อยว่า สถานที่สำคัญในชุมชนเรามีอะไรบ้าง
นางพยาบาล
มีอะไรบ้างคะ
มีตำรว
มีตลาดไปเตยนั่งดีๆไปเตยนั่งดีๆค่ะมีตลาดมีอะไรอีก
จ
มีอะไรอีกคะ
มี
มีโรงพยาบาล
มีบ้าน
มีวัด
มีโรงพยาบาลมีบ้าน
มีบ้าน
มีตำรวจ
มีตำรวจ
มีแล้วก็มีตำรวจ
ขวา ยกมือซ้ายยกมือขวา เอาวางไว้ที่ตัก ตักตักตัก อ่าไม่เคาะค่ะ อ่านิ่ง อ่ากิจกรรมต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะวันนี้คุณครูมีสามกิจกรรม มาให้พวกเรานะคะทำกิจกรรมตามความสนใจของตัวเองนะคะกิจกรรมที่หนึ่งของคุณครู เอ๊มีคนไม่ฟังคุณครูใครเนาะคนแรกยุกยิกยุกยิก ไม่ทำกิจกรรมตั้งใจฟังอ่ะกิจกรรมแรกคือกิจกรรม ร้อยลูกปัด นะคะกิจกรรมที่สองคือกิจกรรมปักติดภาพนะคะกิจกรรมที่สามคือกิจกรรมขยำกระดาษนะคะแล้วก็ไปปัก นะคะอ่ะมาดูวิธีการทำนะคะคุณครูจะอธิบายกิจกรรมแรกเด็กๆนั่งอยู่กับพี่ก่อนค่ะยังไม่มานะคะกิจกรรม แรกนะคะจะมีอุปกรณ์ก็คือลูกปัดนะคะสีต่างๆนะคะแล้วก็มีเชือกเอ็นนะคะแล้วก็มีกรรไกร นะคะ คุณครู นะคะ อ่าวิธีการนะคะก็จะมีสายเอ็นนะคะให้พวกเราร้อยนะคะตามความชอบตามความสนใจของตัวเองนะคะโดยใช้เชือกเอ็น นะคะร้อยเข้าไปในรูของลูกปัด นะคะ อ่าแล้วก็จะได้ชิ้นงาน แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมัดนะคะเป็นสร้อยข้อมือนะคะหรือเป็นสร้อยคอนะคะแล้วแต่ความชอบนะคะทำได้ไหมคะ อ่าต่อไปกิจกรรมที่สองนะคะมาดูวิธีการนะคะคุณครูก็จะฉีกกระดาษ นะคะ ฉีกกระดาษเป็นสีต่างๆตามความชอบ นะคะฉีกเล็กๆใหญ่ๆแล้วแต่นะคะแล้วคุณครูก็จะแปะกาวลงไปบริเวณที่คุณครูอยากจะนะคะอยากจะแปะปักติดลงไปนะคะคุณครูก็จะทากาว นะคะลงไปแบบนี้นะคะแล้วคุณครูก็จะเอากระดาษสีที่คุณครูฉีก แปะอย่างนี้ เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่านั่งลงก่อนต่อไปวิธีการทำกิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมขยำกระดาษนะคะคุณครูก็จะขยำกระดาษ อ่าวางไว้นะคะขยำ
มาก่อนเลย
นะคะขยำกระดาษนะคะ อ่าแล้วคุณครูก็จะเอากาว
ตา
นะคะอ่าแปะลงไปตรงนี้แล้วคุณครูก็จะเอากระดาษที่คุณครูขยำไว้ สวยไหมคะ
สวย
อ่าเด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้
อ่าถ้าทำได้นะคะตบมือหนึ่งครั้งอ่ากลับไปนั่งที่เดิมค่ะ กลับไปนั่งที่เดิมไม่ได้ทำเสร็จแล้วต้องเก็บ
ทำให้
เข้าที่ให้เรียบร้อยอ่ะตบมือสามครั้ง สามครั้ง อ่ะให้แบ่งกลุ่มสามกลุ่มค่ะตามความสน เด็กๆทำกิจกรรมขยำกระดาษใช่ไหมคะ โอ้โหตั้งใจมากเลยอ่าอันนี้คือกิจกรรม ร้อยลูกปัด อือหืออันนี้คือกิจกรรมอะไรลูก ขยำกระดาษใช่ไหมคะปะติดใช่ไหมคะ อ่าใช่ เก่งมากเลย กิจกรรมมุมต่างๆนะคะอ่าเด็กๆอยากได้หรือยังเลย อ้าวมาทำข้อตกลงข้อที่หนึ่งต้องรู้จัก
แบ่งปันเพื่อน
แบ่งปันเพื่อนข้อที่สองห้าม
ห้ามโยนของใส่
ใส่เพื่อนข้อที่สามเล่นแล้วต้องรู้จัก
เก่ง
เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองค่ะ อ่าต่อไปคุณครูจะแนะนำมุมมุมแรกคือมุม หนังสือ มุมที่สองคือมุมเกมการศึกษา แถมแถม มุมที่สามคือมุมบล็อกมุมที่สี่ วงดนตรี Are you ready? อ่าเดี๋ยวให้เด็กๆเลือกเล่นตามความสนใจของตัวเองไปเลยค่ะ อ๋อต่อเลยใช่ไหมโอเค โอ้โหกำลังทำอะไรอยู่คะนี่อืมต่อบล็อกกันเหรอคะ อืม ทีวีตีกลองเหรอคะ กิจกรรมกลางแจ้งนะคะเป็นกิจกรรมต่อไปวันนี้คุณครูจะพาเล่นเกมส่งบอลข้ามศีรษะก่อนที่เราจะไปเล่นเรามาวอร์มร่างกายอ่ากระโดดตบสามห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าหมุนเอวห้าครั้งหนึ่ง
สอง สา
สาม
มสี่
สี่
ห้า
ห้า อ้าวแต่สลับห้าครั้ง สอง
สาม
สาม สี่ ห้า อ้าวต่อไปนะคะ เราจะมาฟัง นะคะ ฟังพร้อมเออพร้อมหรือยังเอ่ยพี่พี่
พร้อ มแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวคุณครูจะแบ่ง คุณครูจะแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม นะคะ แล้วให้นะคะพวกเราคนแรกถือลูกบอลแล้วก็ส่งบอลไปถึง ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายพอคนสุดท้ายรับบอลเสร็จแล้วก็วิ่ง นะคะวิ่งมาอยู่ข้างหน้าเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ่าถ้าอย่างนั้นแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มค่ะ
ค่ะ
อ่านั่งลงสินั่งลงสิแล้วก็นั่งลง อ่าทีนี้ให้เล่นอีกอ่าพัก อ่านั่งสบาย กิจกรรมต่อไปของพวกเราคือกิจกรรมเกมการศึกษา ก่อนจะเล่นเกมการศึกษา เรามาทำข้อตกลงกันก่อนข้อที่หนึ่งต้องทำยังไงคะ
แบ่งปัน
อ่าแบ่งปันกันเล่นข้อที่สอง แย่งของแย่งกันได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ ข้อที่สาม เล่นแล้วต้องทำยังไงคะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะวันนี้
แต่ใบเตยไม่เล่นกับหนู
ใครนะลูก
ใบเตยไม่เล่นกับหนู
เออเราอยู่ห้องด้วยกันจะต้องเป็นเพื่อนกันไม่ทะเลาะกันนะคะวันนี้คุณครูมีเกมใหม่ นะคะมาให้ พวกเรานะคะเล่นเล่นเกมเกมใหม่ชื่อว่าเกมจับคู่ภาพกับเงา นะคะเป็นเกมใหม่ เอาใครอยากได้ยกมือ อ่าก่อนจะเล่นนะคะคุณครูจะ สาธิตให้พวกเราดูก่อนดีไหมคะ ดีอ่าดูนะคะอันนี้คือรูป บ้านนะคะเอ๊ะเงาของบ้านคืออันไหนเนาะ เงาของบ้านคืออันไหนเนาะ อันนี้ถูกไหมคะ ถูกไหมคะไม่ถูกนี่คือภาพอันนี้คือเงาถูกไหมคะ ถูกหรือไม่ถูก อ่าวิธีการเล่นคือแบบนี้นะคะ อ่า ทำได้ไหมคะ อ่าถ้าทำได้นั่งลงค่ะ คุณครูจะให้แบ่งกลุ่มนะคะเล่นเกมใหม่แล้วก็นะคะสลับหมุนเวียนเล่นเกมเก่านะคะเกมเก่าของเรามีโดมิโน นะคะแล้วก็มีเกมจับคู่นะคะ อ่า นะคะลูกผลไม้กับตัวเลขนะคะโดยเราเล่นเกมใหม่เสร็จแล้วเราก็หมุนเวียนเล่นเกมเก่าจนครบดีไหมคะ อ่าถ้าดีแล้วเด็กๆแบ่งเป็นกลุ่มสองกลุ่มค่ะย่างยังยังค่ะมาพี่เราตัดก่อนค่ะ
ไหนอยู่ไหนเงาอยู่ไหน
อ่าเงาอยู่ตรงไหนคะอ่าเรียงภาพเร็วเงาอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่